ใช่เลยกันรอบที่สองเพื่อนรักนักจุ่มเย้พี่เฟิร์นมาเลยนะคะ
ซื้ออันนี้มานะคะบันนี่แฟนตาซีอันนี้
อันนี้เนียวตะสุ่มครั้งแรก
เนี่ยตา
มั้ง
ฉันซื้อซามานะคะ นี่โอ้นายออกว่าใครจะเปิดก่อน
ไม่ออก กูหลับตานะกูจะ
ไปออกคนแรก
ออก
โอเค ออกก็ออกปะ
ออกคือจะเปิด
ออกเขาเปิด
ออกออก
คนแรกหนึ่งสองสาม
คนแรกหนึ่งสองสาม
อ่า
คนที่สองโอเค
มึงคนที่สอง
อยากได้อันที่มันมีมีหูสองอัน คิดว่าอันเนี้ยมันตึ๊ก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 น่าจะมีหู
ตะกะอะไร
แกะเลยนะอีสัตว์ไม่มีหูค่ะเด็กๆ
เออว่ะไม่มีหูเลย
โอ้ยเฮียเอ้ยเครียดเลย เวลาเรามีน้อยนะคะ หลับตานะ
ไม่เห็นมีอะไรเลย
มึงไหนไม่มีอะไรเลยค่ะ และอ้าวนี่อยู่นี่
น่าดูดิ
ฉันนี่อืมแกะยังไงให้อันนี้มันไม่ขาดวะ
มึงกลับไปเถอะ
เก็บไปก่อน มันอยู่ข้างล่าง มีแผ่นล่างปะ
มี
เห็นไหมมีแผ่นล่างคือสีดำใช่ไหม
ดูไหมเหี้ยอย่าเพิ่งดู
ก็ใช่ไง
ไม่ดู
ไม่ดูในกล่อง
อ่ะ ลูก พร้อมยังคะคุณผู้ชมอืม
อุ้ยสีขาว
เฮ้ย อะไรอ่ะ
นี่
อันนี้ที่มีหน้ากากปะ
ใจหมด
มีหน้ากาก
โอ้ย
ไอ้จะจะชื่อชื่ออะไรวะ
อันนี้มีหน้ากาก PM สองจุดห้า
เดี๋ยวมึงมันแบบมันมี
อุ้ยสวยมาก
สวยมาก
มันมี
สวยมากมือมันสวยเนาะ
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
มันหมุนได้ด้วยอ่ะ
มันดัดจริต
เสียงกูเนาะ
โอ้ยมึงเหมือนทุกตัวละเฮ้ย
ไอ้นี่
อามาเกดดอนมา
อัมมาเก็ตเก็ต
ตึง
เดิน
ไป
อ่ะอีเฟิร์ส
มา
มา
อยากได้เออมันเป็นแบบแมวใส่ถุง
เออ
แมวใส่ถุงคืออะไร
ไม่รู้คืออะไร
แมว
กูรู้ละ คือไอ้ไม่ไม่ใช่ไอ้กะ
เอ้า เอาเหรอเอาอย่างเงี้ย
เหมือน
เฮ้ยมึงไปติดเอานะ
ปิ้นอะไรวะ
ติดคำเลยเนี่ย ขึ้นมาเดี๋ยวกูปิดให้
กูว่ากูได้แมว
ใช่ไหม
ไม่รู้อีก
ไหนเอากล้องปิดกล้องก่อน
ไม่รู้
ไม่จะดู
เฮ้ยไม่กลัวอะไรก็ได้วะเฮ้ยอะไรหนูทำอะไรอ่ะ มันกินอะไรมันอะไรอ่ะอุ้ยมันน่ารักนะภาพรวมแต่อยากได้แมวไง
มันน่ารัก นี่นะค่ะทุกคน ครั้งหน้าเราจะไปจุ่มที่ไหน เจอกัน ครั้งหน้าเราจะไปจุ่มที่ไหนกัน เจอกัน
ข้างหน้าเลย
ครั้งหน้าเราจะไปจุ่มที่ไหนกัน อย่าลืมติดตาม เพื่อนรักนักจุ่ม
นักจมคิดว่า
เบื้องหลังเบื้องหลังสรุปนะคะ
ไม่ประเด็นคือมันมีลูกแมวอยู่
คิดออกมาคิดคิด
ก็มึงก็โยนหมดเลยอีห่า
เปลี่ยนใจ
เปลี่ยนใจ
มันน่ารักแหละ
ไม่ขายละก็จะ
เฮ้ยโอ้มันคือตัวนี้
แบบก็ใช่
ใช่ไง
ที่เป็น
ไง
กูชี้แล้ว
ที่มีอันนี้อ่ะ
เราก็ชี้เราก็ชี้กันอันนี้มึงมาไปเจอกันค่ะ
อ๋อเหรอ
บ๊ายบาย.